โอ้โหนี่ฮะ อันนี้คือข้าวโพดทับทิมสยามจาก ช่อง นายแขกวาไรตี้ฮะหรือว่าพี่หมอแขกของเรานะแก ปลูกข้าวโพดไว้ริมคลองเนี่ย โอ้โห เม็ดสีม่วงๆเนี่ยเดี๋ยวน้าเล็กจะชิมดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงนะ เดี๋ยว มาดูน้าเล็กชิมกันแล้วกันนะเดี๋ยวจะคอมเมนต์ว่า มัน อร่อยยังไงนะเดี๋ยวมันต้องรีวิวกันหน่อย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เรามา รีวิวข้าวโพดของนายแขกกันหน่อยนะที่ปลูกไว้ที่ริมคลอง เนี่ย นึ่งเสร็จเรียบร้อยโอ้โหสี ม่วง <laughs> เนี่ยสีม่วงแบบเต็มๆเลยครับ ก็ เมล็ดก็ถือว่าโอเคอยู่นะประมาณสัก 80% นะไม่แบบว่าแน่นเต็มร้อยนะเดี๋ยวลองชิมกันหน่อย อร่อยฮะอร่อย บอกนึ่งมาเรียบร้อยแล้ว ได้ชิมแล้วนะ ฝีมือของ นายแขก ที่ปลูกไว้ที่สวน ก็ต้องขอบคุณพี่แขกมากนะ ปลูกเองนะ ดูแลเองใส่ปุ๋ยเองไม่ใช้สารเคมี สุดยอด อร่อยครับพี่แขก เขาบอกข้าวโพดนี้กินดิบได้นะ แต่น้าเล็กยัง ไม่ค่อยชอบนะชอบกินสุกมากกว่า ใครชอบก็ลองหาซื้อมา กินดูทานดูนะ หรือใครชอบปลูกเนี่ยก็ น่าสนใจนะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นี่แหละ รสชาติที่แบบว่าธรรมชาติจริงๆนะ อร่อยนะปลอดสารด้วยสบายใจด้วยเรากินแบบ ไม่ต้องกังวลเลย ส่วนที่เขาปลูกตาม ขายทั่วไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้สารเคมีหรือเปล่านะแต่อันนี้เราพิสูจน์ได้เพราะว่าที่แขกเขา เรื่องของ ปลอดสารเรื่องของอินทรีย์ในสุดยอดอยู่แล้วนะ เขา ดูแลสุขภาพนะ โดยเฉพาะ ผักที่ปลูกเองกินเองเนี่ยนะดูแลทุกอย่างตั้งแต่ขบวนการเพาะนะ จน ปลูกเองนะแล้วก็เก็บเอง สุดยอดมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็พามาชิมนี่แหละข้าวโพด ทับทิมสยามของพี่แขกที่มาแบ่งปันน้าเล็กนะให้ได้ชิมกันวันนี้ นะก็บอกว่าอร่อยนะ ต้ม หรือว่านึ่งเนี่ยอร่อยเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ